และนี่คือ Intel Gen สิบสี่ Raptor Lake Refresh อยู่ในมือ iHAVE เรียบร้อยแล้วครับ รู้หรือไม่ว่าทำไมต้องประกอบคอมกับ iHAVECPU แอดมินตอบไวพร้อมตอบทุกข้อสงสัยของคุณ มีผล test ให้ชมกันด้วยโดยพี่เปา iHAVECPU test เองกับมือ งานคุณภาพด้วยช่างประกอบมืออาชีพ เช็ค คิว ซี และจัดส่งด้วยขนส่ง ดี เอช แอล แถมลดไปอีก หนึ่งพัน บาท เมื่อรับคอมที่ร้านทั้ง ห้า สาขา ไม่ว่าจะเป็นนครนายก รามอินทราบางพลัด เดอะโฟร์ รังสิต บางแสน และสาขาล่าสุดพระรามสอง และเร็วๆนี้เชฟพบกันได้เลยกับ iHAVECPU บางนา รออะไรอยู่ล่ะฮะ มาช็อปกันได้เลยที่ iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ เราจะคุยกันถึง ซี พี ยู ที่หลายๆคนรอคอยนะ บางคนใช้ Gen สิบ บางคนใช้ Gen สิบเอ็ด บางคนใช้ Gen สิบสอง บางคนใช้ Gen สิบสาม บางคนรอ Gen สิบสี่ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาคุยกันคร่าวๆในส่วนของ ซี พี ยู ในแต่ละรุ่นว่ามันแตกต่างกับ Gen สิบสาม ยังไงบ้าง ต้องเล่าก่อนว่าใน ซี พี ยู Gen สิบสอง Gen สิบสาม หรือว่า Gen สิบสี่ นั้นล้วนใช้ซ็อกเก็ตเดียวกัน ก็คือซ็อกเก็ต แอล จี หนึ่งพันเจ็ดร้อย Gen สิบสอง เนี่ยเขาเรียกว่า Alder Lake Gen สิบสาม Raptor Lake Gen สิบสี่ Raptor Lake Refresh ถามว่า Gen สิบห้า Core Ultra มาเมื่อไหร่อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตนะ แต่ว่าอยู่ในมือเนี้ยนี่คือ Gen สิบสี่ ครับ เปิดตัวเนี่ยณวันที่ สิบหก ตุลาคมเนี่ยจะเปิดตัวทั้งหมด หก รุ่นตามนิสัยของ Intel แหละที่รุ่น top top จะมาก่อน เช่น ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค สิบสี่ เก้าร้อย เค เอฟ สิบสี่ เจ็ดร้อย เค สิบสี่ เจ็ดร้อย เค เอฟ รวมถึง ไอ ห้า ที่เป็น ไอ ห้า สิบสี่ หกร้อย เค แล้วก็ เค เอฟ ตามลำดับนะครับ ดังนั้นเนี่ย สิบสี่ เก้าร้อย เค ถือว่าเป็นหัวเรือของตรงนี้ Core และ Thread ไอ เก้า สี่ เก้าร้อย เค Core และ Thread เท่าเดิมนะครับ ยี่สิบสี่ Core สามสิบสอง Thread เหมือนเดิมกับ ไอ เก้า สิบสาม เก้าร้อย เค Turbo ของ ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค เนี่ยจะอยู่อยู่ที่ หก กิกะเฮิรตซ์ Base Clock จะอยู่ที่ สามจุดสอง Cache เท่าเดิมคือ แอล สอง เนี่ย สามสิบสอง เมก แอล สาม สามสิบหก เมก เท่าเดิมนะครับ สิ่งน่าสนใจคือ Intel ยู ดี Graphics เนี่ยเหมือนเดิม รุ่นเดิมก็คือ Intel ยู ดี Graphics เจ็ดเจ็ดศูนย์ นั่นเอง พี ซี ไอ Lane มากกว่าเดิม ปกติแล้ว ไอ เก้า สาม เก้าร้อย เค มี สิบหก เลน ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบ เลน รองรับแรมทั้ง ดี ดี อาร์ โฟร์ และ ดี ดี อาร์ ไฟว์ เหมือนเดิม ที ดี พี เท่าเดิมก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบสาม วัตต์เท่าเดิม ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค ตรงนี้เนี่ยก็ต้องพูดว่ามันแรงกว่า ไอ เก้า สาม เก้าร้อย เค นั้นอาจจะยังไม่ได้เห็นต่างในแง่สำคัญ เพราะว่าจำนวน core และ thread เท่าเดิม มันอย่างที่ผมมันก็ที่จริงแล้วก็ไม่ผิดหรอกตามชื่อมันแหละครับ Raptor Lake Refresh มันคือ refresh จาก Raptor Lake ปกติ เวลาเปลี่ยนเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแบบ major ไง มันจะไม่ใช่ major change หรือว่า model change มันจะเป็นแค่ minor change หรือว่าเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ปกติแล้วอย่าง ซี พี ยู เนี่ยจะเป็นแบบลักษณะของ tick tock tick tock ก็คือ tick ก็จะเริ่มสถาปัตยกรรมใหม่ tock ก็จะ minor change แต่ gen นี้มันเหมือน tick tock tock ไอ้ tick นี่คือ Gen สิบสอง ไอ้ tock แรกคือ Gen สิบสาม tock สองคือ Gen สิบสี่ ใครอยากดูติ๊กใหม่เนี่ยคงต้องรอ เจ็ดสิบห้า ที่ต้องเปลี่ยนซ็อกเก็ตดังนั้นเนี่ยนี่คือตัวที่ออกมาสำหรับคนที่จะประกอบคอมใหม่นะครับมันคือ Raptor Lake Refresh ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค ตัวนี้ ส่วนตัว ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค เอฟ เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน แตกต่างกันที่แพ็กเกจ ความเร็วทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย แต่ว่า F ก็เหมือนเดิมครับ ตัดการ์ดจอออก ใช้การ์ดจอแยกตามลำดับนี่คือ ไอ เก้า แล้วถามว่าตัว ซี พี ยู เจน สิบสี่ พวกนี้ใส่เมนบอร์ด แซด หกเก้าศูนย์ เหมือนเดิมได้ไหม ใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ แซด หกเก้าศูนย์ บี หกหกศูนย์ บี เจ็ดหกศูนย์ พวกนี้สามารถใส่ได้ สาม gen เลย สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สามารถใส่บอร์ดเดียวกันได้หมด สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงจริงๆใน Gen สิบสี่ Raptor Lake Refresh เนี่ยมันคืออะไรรู้ไหมมันคือ ไอ เจ็ด ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค กับ ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค เอฟ จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแบบ physical หรือว่าเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างที่จะเห็นผลในการใช้งานจริงๆ ใน ไอ เจ็ด สิบสาม เจ็ดร้อย เค หรือว่า เค เอฟ นั้นเดิมๆ มันมี core และ thread อยู่ที่ สิบหก core ยี่สิบสี่ thread แบ่งเป็น P core แปด core สิบหก thread E core แปด core แปด thread กลายเป็น สิบหก core ยี่สิบสี่ thread นี่คือในมุมของ ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสาม แต่ว่า ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสี่ หรือที่อยู่หน้าผมตัวนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของด้าน physical หรือด้านกายภาพอย่างมีนัยสำคัญคือเพิ่ม E core เข้าไปอีก สี่ core สี่ thread ครับท่านผู้ชมครับ ปกติแล้วนั้นต้องมี แปด core แปด thread ใน E core และ ไอ เก้า เนี่ยก็จะมี สิบหก core สิบหก thread แต่ว่า Intel ใจดีครับ เพิ่ม E core เข้ามาหรือ Efficient Core ฮะ core ประหยัดพลังงานเข้ามา จากเดิมเนี่ย แปด core แปด thread กลายมาเป็น สิบสอง core สิบสอง thread ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสี่ เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ชัดเจนเลย ก็คือจำนวน E core ดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้บ่งบอกอะไรเรา หนึ่ง คือ ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสี่ นั้นมีความแรงมากกว่า ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสาม แบบไม่ต้องลุ้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ชนะกันแค่ กิกะเฮิรตซ์เหมือน ไอ เก้า ละ มันชนะ กิกะเฮิรตซ์ด้วยแล้วชนะ E core ด้วย อันที่สอง การที่ ไอ เจ็ด เนี่ยขยับจาก แปด core แปด thread ใน E core นะ เป็น สิบสอง core สิบสอง thread มันยิ่งขยับเข้าใกล้อะไรครับ ไอ เก้า ไอ เก้า มี สิบหก core สิบหก thread ใน E core ใช่ไหมดังนั้นเนี่ย gap ความแรงระหว่าง ไอ เก้า กับ ไอ เจ็ด ใน Gen สิบสาม นะยังมีอยู่เยอะพอสมควร แต่ว่าพอ Gen สิบสี่ เนี่ย ไอ เก้า กับ ไอ เจ็ด ต่างแค่ E core เพียงแค่ สี่ core สี่ thread จุดตรงนี้น่าสนใจ ไอ เจ็ด แม่งกลายเป็น ยี่สิบ core ยี่สิบแปด thread แล้วอ่ะ มันจะใกล้เคียงกับ ไอ เก้า ที่เป็น ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread แล้วนะ ใครที่รอตัว non K ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย ไอ ห้า สิบสี่ ห้าร้อย ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ อะไรพวกนั้นอ่ะ มันมา แต่ว่ามาปีหน้า ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค เนี่ย ถามว่าความแรงมันแรงขึ้นกว่าเดิมไหมต้องบอกเลยว่า base clock ระหว่าง ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค กับ ไอ เจ็ด สิบสาม เจ็ดร้อย เค เนี่ยเท่ากันนะครับ คือ สามจุดสี่ แต่เทอร์โบจะแรงกว่า เทอร์โบของ ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค จะอยู่ที่ ห้าจุดหก แล้วก็เทอร์โบของ ไอ เจ็ด สิบสาม เจ็ดร้อย เค เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ก็คือแตกต่างแค่ สองร้อย เมกะเฮิรตซ์แต่ E core เพิ่มขึ้นมาเนี่ย สี่ core สี่ thread ทำให้ แอล สอง cache สามารถที่จะเพิ่มด้วยกันตามขึ้นไปด้วยได้ แอล สอง cache สิบสี่ เจ็ดร้อย เค จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เมก ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสาม จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมก ดังนั้นเนี่ยมันต้องแปลกใจนะ cache ที่เพิ่มขึ้นมาเป็นของ E core ทั้งหมดเลย ยี่สิบแปด เมกกับ ยี่สิบสี่ เมกก็คือ E core อีกสี่ core สี่ thread เขาให้ cache มาแค่ สี่ เมกดังนั้นเนี่ย cache ก็เลยเพิ่มตามตัว รวมถึงยิ่ง core และ thread มากขึ้น แอล สาม cache ก็มีการขยับตัวเพิ่มขึ้นตามลำดับ สามสิบสาม เมกก็เพิ่มขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ พี ซี ไอ อี support เหมือนเดิมคือ ยี่สิบ เลน แรมเหมือนกัน ดี ดี อาร์ โฟร์ ได้ใส่เมนบอร์ดทุกอย่างได้เหมือน ไอ เก้า ทุกประการเลย อ่านี่คือ ไอ เจ็ด ใครที่รอพวก ไอ สาม สิบสี่ หนึ่งร้อย เอฟ ไอ ห้า สิบสี่ เจ็ดร้อย เอฟ นี่รอนะครับ ปีใหม่ ต่อมาในรุ่นเล็ก นี่คือ ไอ ห้า สิบสี่ หกร้อย เค กับ สิบสี่ หกร้อย เค เอฟ สิบสี่ หกร้อย เค ยังคงอยู่ที่ สิบสี่ core ยี่สิบ thread เหมือนเดิม แบ่งเป็น แปด core สิบหก thread เหมือนเดิม E core แปด core แปด thread เหมือนเดิมนั่นเองครับ แอล สอง Cache เท่าเดิมนะ เทียบกับ ไอ ห้า สิบสาม หกร้อย เค เพราะว่ามันไม่ได้แตกต่างกันในส่วนของ core และ thread ไง ดังนั้นเนี่ย แอล สอง Cache จะเท่ากันคือ ยี่สิบ เมก แอล สาม Cache ก็จะเท่ากัน ยี่สิบสี่ เมก base เขาเท่ากันครับ สามจุดห้า ครับ และอะไรที่เป็นตัวแปลงครับ ไอ ห้า สิบสี่ หกร้อย เค จะมีเทอร์โบที่สูงกว่า ไอ ห้า สิบสาม หกร้อย เค อยู่ สองร้อย เมกะเฮิรตซ์คือ ห้าจุดสาม กิกะเฮิรตซ์กับ ห้าจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นี่คือความแตกต่าง คือใครจะไปอัปเกรดระหว่าง เจ็ดสิบสาม ขึ้นไป เจ็ดสิบสี่ ถ้าคุณใช้ ไอ ห้า เจ็ดสิบสาม อยู่ เช่น ไอ ห้า สิบสาม หกร้อย เค ถามว่าอัปเกรดไป ไอ ห้า สี่ หกร้อย เค คุ้มไหมต้องบอกเลยว่าไม่คุ้มนะถ้าอยากอัปเกรดจริงๆ ผมมองว่าอาจจะเป็น ไอ เก้า เจ็ดสิบเอ็ด ไอ เก้า เจ็ดสิบสอง พวกนี้น่าอัพไปเป็น ไอ เก้า เจ็ดสิบสี่ เพราะปัจจุบันนะ iHAVECPU ก็จะไม่ขายพวก ไอ เก้า เจ็ดสิบสาม แล้วหมดสต็อกพอดี ไอ เก้า เจ็ดสิบสี่ จะถูกเข้ามาแทน ไอ เก้า เจ็ดสิบสาม แบบเต็มสมบูรณ์ ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค มาแทน สิบสาม เก้าร้อย เค ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค มาแทน ไอ เจ็ด สิบสาม เจ็ดร้อย เค ไอ ห้า สิบสี่ หกร้อย เค มาแทน ไอ ห้า สิบสาม หกร้อย เค แต่ว่า ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ เนี่ยยังคงมีอยู่เพราะว่า เจ็ดสิบสี่ ยังไม่ออกตัว non K มาตราบใดที่ ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ ยังไม่ออกมา สิบสาม สี่ร้อย เอฟ ก็ยังคงต้องไปต่อ และผมอย่างที่อธิบายไปว่าถ้าเป็นเป็นในตามแนวนี้เท่าที่ผมทราบมาคือถ้ามันแตกต่างแค่กิกะเฮิรตซ์ตรงนี้เนี่ยแทบไม่เห็นด้วยตาเปล่าถ้าคุณไม่ได้ benchmark ถ้าคุณไม่ได้ดูตัวเลขนะครับดังนั้นนี่คือทั้งสองตัวนี้คือ ไอ ห้า สิบสี่ หกร้อย เค กับ เค เอฟ แตกต่างกันตรงนี้นะครับจุดเด่นของ Intel เจ็ดสิบสี่ จะอยู่ที่ความเร็วสูงสุดเนี่ยหกกิกตัว เค เอส อาจจะอยู่ที่ หกจุดสอง หกจุดสาม โดยประมาณเดานะ แล้วก็ประสิทธิภาพในการเล่นเกมเนี่ยดีขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยวัดจากอะไรไม่รู้แต่ Intel บอกมาอย่างนี้ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะ เราว่ากันตามหน้าเสื่อนะครับ แล้วก็การทำงานเร็วขึ้น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์อันเนี้ยอาจจะเทียบเท่ากับ ไอ เจ็ด ก็ได้ไม่มีใครทราบ อีกตามเว็บ Intel ตรงนี้เขาเลยยกตัวอย่างเข้ามาของ ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค เข้ามาว่า เฮ้ย เมื่อเจอกับตัวท็อปสุดของ เอ เอ็ม ดี อย่างเช่น Ryzen เก้า เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี นะ เจอกับ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ เจอกับ เจ็ดแปด เอ็กซ์ สาม ดี นะ ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง วันนี้มีตัวอย่างจากเว็บ Intel ให้ดู ต้องยอมรับว่า เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี มันมี สาม ดี V Cache มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมกนะ cache รวมกันเนี่ยคุณต้องยอมรับว่าคุณต้องแพ้นะ ไอ เก้า สี่เก้าร้อย เค ยังสู้ไม่ได้นะครับ Horizon Zero Dawn เนี่ย ถ้า เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี ทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ สิบสี่ เก้าร้อย เค ยังแพ้อยู่ หกเปอร์เซ็นต์แต่จะแรงกว่า เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สามเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็น เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี จะพุ่งไปถึง หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ซึ่งหมายความว่า เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี นั้นมีกิกะเฮิรตซ์ที่สูงกว่า แล้วก็มี สาม ดี V Cache ด้วย Modern Warfare สอง มันก็แล้วแต่เกมด้วยนะครับ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กลายเป็นว่า สิบสี่ เก้าร้อย เค นั้นแรงกว่าถึง สามเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ เจ็ดเก้าศูนย์ เอ็กซ์ กับ เจ็ดเก้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี นั้นไม่มีผลในเกมนี้นะครับ ก็คือเท่ากันคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากัน แล้วก็ เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ในเกมนี้ สิบสี่ เก้าร้อย เค แรงสุด ต่อไป Sid Meier หรือว่า Civilization หก Gathering Storm นะครับ ในเกมแนวเนี้ยมันเป็นเกม Open World Core และ Thread ที่มีเยอะของ ไอ เก้า เนี่ยอาจจะได้เปรียบหรือเปล่า สมมติว่า เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี ทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค ทำได้ดีกว่าถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ครับ คือ หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเก้าศูนย์ เอ็กซ์ ทำได้ดีกว่าครับ เก้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เกมนะผีเข้าผีออกเหมือนกัน บางทีบางเกม cache ก็มีผล บางเกมเนี่ยมี cache ก็แรง มี cache ก็ฉุดเหมือนกันบางอันก็พูดยากเหมือนกัน เจ็ดแปด เอ็กซ์ สาม ดี ลังทายแล้วก็ทำได้เพียง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ ซี เอส จี โอ ครับ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ เก้า ตัวนี้แรงกว่านะ ถึง หนึ่ง ร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็คือแรงมากกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง เจ็ดเก้าศูนย์ เอ็กซ์ ปกติเท่ากับ เจ็ดเก้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี ทำได้ หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ Total War Warhammer สาม ครับ Total War เป็นเกม Open World นะ กิน ซี พี ยู เยอะ คุณใช้ ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค เนี่ย แรงกว่า เจ็ดเก้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี อันนี้ค่อนข้างแรงกว่าแบบมีนัยสำคัญเลยนะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับท่านผู้ชมครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย เจ็ดเก้าศูนย์ เอ็กซ์ ปกตินะทำได้ ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์คือ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแปด เอ็กซ์ สาม ดี ได้ ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ต้องว่ากันเป็นเกมๆไปครับ ต่อมา Starfield ครับ เจ็ดเก้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบสี่ เก้าร้อย เค ทำได้ดีกว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แน่ Open World อีกแล้วนะคอร์เทรดเยอะได้เปรียบนะนะทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ เจ็ดเก้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าเราเอา เจ็ดเก้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี เป็นตัวหลักนะคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็หมายความว่า สิบสี่ เก้าร้อย เค เนี่ยทำงานได้ดีกว่า เจ็ดเก้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี เนี่ย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เจ็ดเก้าศูนย์ เอ็กซ์ ปกติเนี่ยทำงานได้แย่กว่า หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแปด เอ็กซ์ สาม ดี ทำงานได้ดีกว่า สองเปอร์เซ็นต์ด้านเกมจบไปละ คราวนี้ในด้านการทำงาน ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค นะครับทดสอบการทำงานเลยเว็บ Intel นะครับที่เขาแจ้งข้อมูลมานะครับจะมีการทดสอบเนี่ยคือจะมี ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค ไอ เจ็ด สิบสาม เจ็ดร้อย เค แล้วก็ ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เค ตามลำดับ เราจะมาทดสอบกัน ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสอง เนี่ยมันมี สิบสอง core ยี่สิบ thread ไอ เจ็ด เนี่ยจะมี สาม gen สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เนี่ย P core มันเท่ากันก็คือ แปด core สิบหกเท่ากัน แต่มันแตกต่างกันตรงไหนรู้ไหมตรง E core และ Gigahertz สิบสอง มีแค่ สี่ core สี่ thread ใน E core เจ็ดสิบสาม มี แปด core แปด thread เจ็ดสิบสี่ มี สิบสอง core สิบสอง thread ความแรงกันต่างกันขนาดไหนอะไปดูกันครับ อันดับแรกครับโปรแกรมครับ Autodesk Revit Render Model Creation Benchmark ตรงนี้ครับ ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เค ทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบสาม เจ็ดร้อย เค แรงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ครับ สิบสี่ เจ็ดร้อย เค แรงกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ดังนั้นเนี่ย สิบสี่ เจ็ดร้อย เค สามารถทำงานได้แรงกว่า สิบสาม เจ็ดร้อย เค เนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ดูง่ายๆอย่างนี้เลยนะ ต่อไป Puget Bench for Lightroom Classic ถ้าเป็นแนวภาพล่ะ สิบสอง เจ็ดร้อย เค สมมติว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สิบสาม เจ็ดร้อย เค แรงกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ สิบสี่ เจ็ดร้อย เค แรงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสี่กับ สิบสาม ต่างกัน สามเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เห็นภาพว่า e-core เนี่ยมันควรที่จะได้รับส่วนต่างมากกว่านี้หรือเปล่า อันเนี้ย เอฟ วาย ไอ ให้ทราบนะ เพราะถ้าสมมุติว่า iHAVECPU ขาย ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสี่ สิบสี่ เจ็ดร้อย เค เมื่อไหร่ ไอ เจ็ด สิบสาม เจ็ดร้อย เค ไม่มีขาย Goodbye บ๊ายบาย สิบสาม เจ็ดร้อย เค สิบสาม เก้าร้อย เค บ๊ายบาย ก็คงขายเจ็ดสิบสี่เต็มระบบแต่ว่าข้อมูลพวกนี้เอาให้ดูไว้ว่าเออ e-core บางทีมันจะมีผลหรือไม่มีผลหรือเปล่า อันเนี้ยเราต้องว่ากันอีกทีถูกต้องไหมครับ ต่อมา AutoCAD Catalyst Benchmark Test ซี สองศูนย์หนึ่งห้า ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เค เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ เจ็ด สาม เจ็ดร้อย เค เนี่ย หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้ อันนี้เริ่มเห็นผลแล้วดีขึ้นกว่าเดิม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ พอมา ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสี่ ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันเนี้ย e-core ทำงานละ เราจะเห็นผลใน AutoCAD Catalyst Benchmark ซี สองศูนย์หนึ่งห้า ตรงนี้ครับ ที่ ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสี่ แรงกว่า ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสาม ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์และแรงกว่า ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสอง อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เราจะเห็นผลละ ต่อไป Puget Bench for Premiere Pro ครับ ถ้าเราใช้ Premiere Pro เป็นหลักนะ อันเนี้ยค่อยเห็นเนื้อเห็นหนังหน่อย เพราะว่า ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสี่ สี่ เจ็ดร้อย เค เนี่ย เมื่อเทียบกับ เจ็ดสิบสอง แรงกว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะโอ้โหนี่แรงกว่าเยอะนะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ถือว่าแรงนะ ไอ เจ็ด เหมือนกันนะ ถ้าให้มันแรงฉีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะมันยัง based on socket เดียวกันอยู่คือ socket แอล จี หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหมือนกันอยู่ไง จะให้มันแรงกว่าโอ้โหจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นไปไม่ได้ ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสี่ เนี่ยทำได้ดีกว่า ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสาม ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะนะครับ ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสาม แรงกว่า เจ็ดสิ สิบสอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนี่คือคร่าวๆที่เว็บ Intel เอาให้มานะครับ และนี่คือ Intel เจ็ดสิบสี่ code name ที่ว่า Raptor Lake Refresh มีการปรับปรุงในส่วนของ Gigahertz พี ซี ไอ Lane ไม่เยอะมากเท่าไหร่ แต่มาแทนตัวเก่าได้ดีแน่นอน ยังไงของใหม่ก็ดีกว่าของเก่าครับบางคนบอกว่าพี่เปาเปลี่ยนทำไมมันไม่ดีอ่ะใช่ครับ คนที่ซื้อใหม่ได้เปรียบครับ คนที่ใช้ เจ็ดสิบสาม อยู่ไม่ต้องอัพครับ เจ็ดสิบสอง ลองดูผล test ก่อนแล้วค่อยอัพก็ยังไม่สายไป ประมาณนี้ครับ นี่คือการคุยกัน เจ็ดสิบสี่ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ แล้วมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ